โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคาร SCB นะครับผมนะ เดี๋ยวจะมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูเลยครับ ให้เรานะครับไปที่แอปธนาคารเลยนะฮะ เราต้องโหลดแอปธนาคารมาให้เรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะฮะเอ่อเขาจะถามว่าลูกค้าเป็น คุณเป็นลูกค้า SCB ใช่หรือไม่นะครับ ตอนนี้เราไม่แน่ใจก็ได้นะอ่ะไม่แน่ใจ เขาบอกให้ปิด Wi-Fi นะเราก็ต้องปิด Wi-Fi ไว้นะครับผม โอเค ลืมนะ ลืมบอกเราต้องปิด Wi-Fi ไว้ก่อนนะครับ โอเค ยินยอมไปเลยนะฮะ ปึ๊บ ทีนี้นะฮะ ก็โอเค เมื่อกี้มันเด้งออกนะครับ เพราะว่าแอปธนาคารบอกให้เราปิด Wi-Fi เราเข้าใหม่ฮะ เราต้องไม่ใช้สัญญาณ Wi-Fi นะครับ โอเค เรายินยอมไปแล้วนะฮะ อืม ไม่แน่ใจ อ่ะ ไม่แน่ใจก่อน อ่ะ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็เป็นคนไทยนะ เราก็ใส่บัตรประชาชน ใส่เลขบัตรประชาชน ใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็พศนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็พศเกิดก่อนนะ โอเคนะทุกคน ผมก็ใส่บัตรประชาชน เลขบัตรประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดดำเนินการต่อไปครับ ถัดไปเลยนะฮะ โอเค เขาก็จะถามนะครับว่า อ่า ถ้าเรายังไม่เป็นลูกค้าของ SCB ให้เรากดสมัครเลยนะผมนะ ก็เมื่อกี้ผมกดไม่แน่ใจใช่ไหมที่ทีนี้เราก็กดสมัครเลยฮะ ปึ้มนะครับ โอเค เขาก็จะถาม welcome นะ welcome to app scb easy นะผมนะ ก็ให้เรากดเปิดบัญชีตรงนี้เลยนะฮะ กดไปเลย ทีนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเริ่มต้นการใช้งานกรุณาเลือกโปรไฟล์นะผมนะ ทีนี้เขาจะให้ใส่ชื่ออีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เตรียมเบอร์โทรศัพท์มือถือไว้แล้วก็อีเมลให้เรียบร้อยนะผมนะ เดี๋ยวผมขอใส่ชื่อใส่อีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมกลับมาครับ โอเคครับผม ก็ผมใส่ชื่อ อีเมล แล้วก็เบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดถัดไป กดเริ่มใช้งานตรงนี้นะฮะ ปึ้ง โอเคครับผม ทีนี้เขาก็จะบอกให้เรานะครับ ยืนยันตัวตนนะครับผมนะ แล้วก็ยืนยันตัวตนที่จุดบริการนะครับ ทีนี้เราจะยืนยันตัวตนด้วยบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ ข้อมูล เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชน และและข้อมูลผู้ให้บริการยืนยันตัวตนเพื่อทำการยืนยันตัวตนของคุณนะครับผมนะ โอเค กดตรงนี้นะครับ ผมจะเอาข้างบนนะ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็กดยินยอมนะ อ่านก่อนนะ กดยินยอม ก็อ่านนโยบายของเขานะครับ กดยินยอมเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลอะไรนี่แหละ กดถัดไปครับ โอเค ทีนี้ถ้าไม่ไม่ต้องการอ่านเยอะแล้วก็กดยินยอมเลยนะ ถ้าไม่ยินยอมธนาคารเขาก็ไม่ให้เปิดอยู่ดีนะผมนะ ดังนั้นเราก็กดยินยอมครับผม ถัดไปครับ โอเค ทีนี้กรุณาเตรียมเอกสารทำตามขั้นตอนนะครับผม เอกสารยืนยันตัวตนก็คือบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เลือกผู้ให้บริการยืนยันตัวตน แล้วก็ตรวจสอบใบหน้าของเรานั่นเองนะครับ โอเค กดถัดไปครับ ก็กดเอ่อกดยินยอม แล้วกดถัดไปฮะ ทีนี้ต้องอนุญาตนะครับผมนะปึ้ง โอเค ทีนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ให้เรานะครับสแกนบัตรประชาชนให้อยู่ในกรอบของเขานะครับ เดี๋ยวผมขอสแกนบัตร แล้วผมกลับมาครับ โอเค เขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ถ่ายบัตรประชาชนเรียบร้อยก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาจะให้ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ เอ่อ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิด แล้วก็เลขหลังบัตร ตรงนี้ต้องใส่ให้ถูกนะ เมื่อกี้มันใส่ไม่ถูกนะ เขาไม่ให้ผมไปต่อนะ ทีนี้ใส่ถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะผมนะ อันนี้อ่าอันนี้ผมเปิดให้แฟนผมนะครับผมนะ ไม่ได้เปิดให้คนอื่นแต่อย่างใดนะผมนะ ไม่ใช่บัญชีมงบัญชีมาอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค กดถัดไปครับ ทีนี้นะผมนะ เขาก็จะให้เราเลือกผู้บริการนะผมนะ ก็กดถัดไปครับ เอ่อเลือกผู้ให้บริการยืนยันตัวตนนะครับ ธนาคาร อ่า อ่าตอนนี้ เรามีธนาคารไหนที่เราใช้อยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ ของคุณแฟนเนี่ยเขาธนาคาร นี้นะครับผมนะ เราก็เลือกตัวนี้ถัดไปครับ ใครมีธนาคารไหนก็เอาธนาคารนั้นที่ที่เราเคยเปิดบัญชีอยู่แล้วนะครับผมนะ โอเค ติ๊กข้าพเจ้ายอมรับนะ กดถัดไปครับ โอเค ทีนี้ให้เราเลื่อนอ่านจนถึงบรรทัดข้างล่าง แล้วก็ให้ยอมรับมันขึ้นมาแบบนี้ ก็กดยอมรับครับ โอเค เขาบอกให้ยืนยันผ่านธนาคารของธนาชาติใช่ไหม มันจะเด้งไป เขาเรียกว่าอะไร มันจะมีข้อความเด้งมาที่ธนาคารธนาชาติ หรือธนาคารไทยทหารไทยเนี่ย เอ่อ นี่ครับ เราต้องกดเลื่อนลงมานะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ข้อความนะ ให้เรากดเข้าไปครับ ให้เราไปยืนยันตัวตนผ่านธนาคารนะครับผมนะ โอเค ทีนี้ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมฮะ คำขอยืนยันตัวตนจากธนาคาร SCB เห็นไหมฮะ เรากดทำการภายใน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ภายในหนึ่งชั่วโมงอะครับ โอเค เรากดทำการไป ปึ้ง แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราไปนะฮะ โอเค ผมใส่รหัสผ่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมนะ ก็มันก็จะเด้งไป เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ รายละเอียดคำขอยืนยันตัวตนนะผมนะ ดำเนินการต่อได้เลยนะครับผมนะ ปึ้ง ลงทะเบียนนะฮะ แสดงว่าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ฉะนั้น ฉะนั้นก็ เขาก็จะมีข้อมูลเราอยู่แล้วนะ โอเค ทีนี้ก็ใส่รหัสหลังบัตรประชาชน ถ้าใครลงทะเบียนตัวนี้ไว้แล้วมันก็จะไม่ได้ทำนะผมนะ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสหลังบัตรประชาชนกันนะครับผมหลังจากใส่เลข หลังบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วให้เรากดยืนยันนะครับ โอเค เลื่อนอ่านให้สุดนะครับผมนะ แล้วก็กดยอมรับนะครับ เลื่อนอ่านให้สุดแล้วกดยอมรับครับ โอเค ทีนี้เขาจะบอกว่าสมัครบริการ เอ็น ดี ไอ ดี ข้อเสนอก็คือถอดแว่นตา อยู่ในบริเวณที่มีแสง จัดใบหน้าให้อยู่ในเขตที่เขากำหนดนะผมนะ ทีนี้เขาจะให้ถ่ายภาพ เดี๋ยวผมถ่ายภาพเสร็จ เดี๋ยวผมกลับมาครับ นี่ ทีนี้เขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนผ่านแอปธนาคารไทยพาณิชย์แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะให้ คุณแฟนยืนยันตัวตนก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายหน้า ถ่ายข้อมูลถ่ายหน้าของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดส่งข้อมูลได้เลยนะฮะ ปึ้ม โอเค ทีนี้เขาก็จะถามนะ เราเป็นพลเมืองอเมริกันใช่หรือไม่ ไม่ใช่แน่นอนฮะ คุณเป็นผู้ถือบัตรประจำตัวที่อยู่ในถิ่นของอเมริกาใช่หรือไม่ ไม่ใช่แน่ๆฮะ คุณเป็นอเมริกาไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่อย่างนี้ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนอเมริกาแน่ๆครับ คุณมี เอ่อ คุณมีการมอบอำนาจหรือทำการลงไม่ใช่ครับผม คุณมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ครับผม กดถัดไปครับ อเมริกาไม่ใช่ครับ กดถัดไปครับ ทีนี้ ประเทศที่คุณเกิดเราก็เลือกประเทศไทยสิครับผม เอ่อ ไทย เมือง จังหวัดที่เกิดนะผมนะ โอเค เราเลือก ประเทศแล้วก็จังหวัดที่เกิด กดถัดไปครับ กดอ่านข้อมูลฮะ ข้าพเจ้ายอมรับครับผม ก็กดยืนยันครับผม โอเค บัญชีแบบออมทรัพย์ไม่มีสมุดออนไลน์ อ่า เข้าสู่ยุคดิจิตอลนะผมนะ โอเค ทีนี้ก็ กดเข้าไปฮะ โอเค กดเข้าไปเมื่อกี้ กดทำรายการต่อนะฮะ โอเค ยอมรับนะ ทีนี้นะฮะ เขาก็จะบอกเลยฮะ คำนำหน้า ชื่อ นามสกุลถูกต้องแล้วใช่ไหมฮะ กดถัดไปครับผม เขาก็จะบอกเมล เบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ให้เราใส่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านครับผม บ้านเลขที่ เดี๋ยวผมขอใส่ที่อยู่ข้อมูล แล้วก็เดี๋ยวกลับมา โอเค เดี๋ยวเรากรอกที่อยู่ปัจจุบันของเราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดถัดไปครับ โอเค ทีนี้ก็กดติ๊กที่อยู่ปัจจุบันของฉัน โอเค เขาก็จะบอกให้ ติ๊กที่อยู่ปัจจุบันของฉันเป็นที่อยู่เดียวกันกับทะเบียนบ้าน ให้เรากดถัดไปครับ ทีนี้ โอ ที พี ก็จะส่งมานะครับ ให้กรอกภายใน ห้า นาทีนะผมนะ จะส่งมาที่อีเมลนะครับผมนะ ให้เราไปดูที่อีเมลของเราได้เลยนะ เก้าเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์เก้า โอเค ใส่รหัสเรียบร้อย ทีนี้เขาก็จะให้ใส่ชื่อบริษัท แล้วก็ใส่เงินเดือนเหมือน เหมือน เหมือนครั้งที่แล้วนะผมนะ แล้วก็เลือกอาชีพเนาะ เดี๋ยวผมขอใส่ทุกอย่างก่อนทั้งเงินเดือนทั้งที่อยู่ทำงานทั้งชื่อบริษัท เดี๋ยวผมกลับมา โอเค ติ๊กที่อยู่ทำงานก่อนนะ โอเค ทีนี้กดถัดไปได้เลยครับ โอเค มันก็จะขึ้นรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ รายละเอียดทุกอย่างที่เรากรอกไปเมื่อกี้ มันก็จะขึ้นให้หมดเลยนะฮะ ทีนี้ให้เรากดถัดไปครับผม กดยืนยันเลยนะฮะ ให้เราใส่ โอ ที พี ตามที่มันส่งมานะผมนะ โอเค ใส่ โอ ที พี เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ คนที่ เอ่อ ไม่อยากที่ใส่ขั้นตอนที่มันเยอะๆขนาดนี้ ผมแนะนำให้ไปลงทะเบียน ดี ไอ อะไรนะ ที่ ดี ไอ ที่มันยืนยันตัวตนก่อนนะ ของธนาคารอื่นที่เรามีอยู่แล้วนะฮะ โอเค ทีนี้มันก็จะบอกว่า สาขาบัญชีเนี่ยที่จังหวัดที่เรากรอกลงไปนะ ที่อยู่บ้านเกิดเราเลยนะครับ สาขา แล้วก็มันจะบอกเลขที่บัญชีของเราอยู่ตรงนี้นะครับ คุณได้ทำการเปิดบัญชี SCB เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายเลขบัญชีมันก็บอกให้เรียบร้อยนะครับ กดถัดไปครับผม โอเคยอมรับทีนี้นะผมนะ เลือกเบอร์มือถือเพื่อขอรหัสนะผมนะ นี่เบอร์เรานะนี่เบอร์เรานะก็กดถัดไปครับ ใส่ โอ ที พี แล้วครับท่านผู้ชม โอเค โอ ที พี ส่งมาแล้วกดไปดูสักครู่นะ อันนี้ล่าสุดใช่ไหม อันนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์ศูนย์โอเคโอเคพอเราใส่ โอ ที พี ที่ธนาคารส่งมาให้เราก็ตั้งรหัสหกหลักเพื่อเข้าใช้งาน scb easy ได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอตั้งรหัสก่อนเขาจะตั้งสองรอบให้เหมือนกันนะผมนะเดี๋ยวเราก็ไปตั้งรหัสกันเลยครับเดี๋ยวกลับมาครับ นี่ครับนี่คือหมายเลขบัญชีของเรานะผมนะกลับหน้าหลักได้เลยนะมันก็จะแนะนำผลิตอ่าแนะนำอะไรทุกอย่างเรากด X ออกเพราะว่าเราใช้เป็นแล้วนะผมนะ อ่ารับนะผมนะ ทีนี้เขาก็จะให้ใส่ อ่าหมายเลขที่เราตั้งหกหลักเมื่อกี้นะผมนะเดี๋ยวใส่ก่อนนะโอเคทีนี้ก็จะเข้าหน้าธนาคารของเราได้แล้วนะแจ้งเตือนอะไรเราไปเช็คได้เห็นไหมฮะยินดีต้อนรับสู่แอปเห็นไหมฮะ อ่าทีนี้ยอดเงินของคุณอยู่ ตอนนี้หนึ่งแสนบาทนะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะทีนี้เราก็สามารถไปดูเลข ธนาคารเราได้นะครับผมนะนี่พวกโอนพวกอะไรก็อยู่ตรงนี้ เวลาจะดู เลขที่บัญชีของเรานะครับให้ไปที่หน้าเงินฝากของเรานะครับผมนะแล้วก็ไปที่บริการอื่นๆแล้วก็ไปที่ขอหน้าสมุดคู่ฝากของเรานะ โอเคทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าสมุดคู่ฝากของเราคือเลขที่บัญชีของเรานั่นเองนะ ก็กดบันทึกได้เลยฮะ เป็นรูปภาพ โอเค เราก็จะได้เล่มสมุดคู่ฝากของเราแล้วได้เลขที่บัญชีอะไรเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ ออกจากแอปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการ เปิดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ SCB ก็มีประมาณนี้ก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะไม่ยุ่งยากหรอกครับมันหลายขั้นตอนนะ ก็ท่านใดคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ